โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TDML 1136 นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูธุรกิจของผมนะครับ เป็นธุรกิจอะไรกันนะครับ ก็ต้องรับชมให้ถึงตอนนั้นนะครับ โอเคครับปะถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยกัน
ครับก็เดินมาถึงแล้วนะครับนั่นก็คือธุรกิจของผมนะครับ ธุรกิจหนึ่งนะครับ ธุรกิจของผมนะครับ ในเมืองแห่งนี้นะครับ ผมได้ทำการสร้างมาประมาณ 3 วันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์นะครับ ธุรกิจของผมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในห้างนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดินเข้าก็จะมีรูปถ่ายนะครับ แล้วก็แผนที่ห้างนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพุครับ น้ำพุครับ ได้ยินเสียงน้ำไหลด้วยนะครับโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ เนี่ยครับ เป็นร้านอาหารนะครับ อาหารนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ร้านอาหาร ส่วนเดินมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นน้ำนะครับ เนี่ยจะเป็นตู้กดน้ำนะครับเดินมาฝั่งนี้เราก็จะพบกับอาหารหลากหลายหลายอย่างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สินค้าหลายอย่างนะครับ โอเคครับ ผ่านครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะกินข้าวนะครับ ก็จะมีอยู่2อันนะครับ โอเคครับ เราจะขึ้นบันไดไปโอเค ขึ้นมาเราก็จะพบกับร้านนาฬิกานะครับ เนี่ยอ๋อโอเคครับ เป็นร้านนาฬิกานะครับร้านนาฬิกานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านธงแล้วก็พลุนะครับ เป็นร้านธงแล้วก็พลุนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านเพชรนะครับร้านเพชรก็จะเป็นร้านเพชรนะครับถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับเนี่ยครับ ร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ร้านอะไรครับ ร้านหมูกระทะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านหมูกระทะนะครับ โอเคครับ หมูกระทะเสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นร้านหนังสือนะครับ เนี่ยครับร้านหนังสือ ร้านหนังสือนะครับ ร้านหนังสือก็จะประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นร้าน กาแฟครับ เนี่ยเป็นร้านกาแฟครับก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ ร้านกาแฟ ถัดมาก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ขนมปังนะครับ ร้านขนมปังนะครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับ โอเคครับ เข้ามาก็จะเป็นร้านเค้กนะครับ อันนี้เป็นร้านเค้ก ครับ ร้านเค้กก็จะประมาณนี้นะครับ โล่งไปไหน โอเคครับ ไปกันต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านหน้ากากนะครับ ร้านหน้ากากนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ หน้ากาก โอเคครับ นี่ก็จะเป็นร้าน โลหะนะครับ เป็นร้านโลหะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ เครื่องมือครับ ร้านอุปกรณ์เครื่องมือครับ ร้านอุปกรณ์เครื่องมือก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ เป็นร้านอะไร อ๋อ ร้านไข่ครับ อันนี้ร้านไข่ ร้านไข่นะครับ อันนี้ร้านไข่ครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ ร้านทีวีครับนี่ครับ ร้านทีวีเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ร้านทีวี โอเคครับ ไปกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นร้านเรือครับ ร้านเรือ ร้านเรือนะครับ ร้านเรือ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นร้านเตียง ร้านเตียงก็จะประมาณนี้นะครับ ร้านเตียง ร้านนะครับ ร้านเตียง นี่ก็จะเป็นร้านนาฬิกานะครับ โอเคครับ ก็ทัวร์ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปชั้นล่างนะครับ เรายังทัวร์ไม่หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน KFC ครับKFC ครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ร้าน KFC ถัดมาก็จะเป็น ทางเดินไปลงจอดรถด้านนอกนะครับ ครับ ลานจอดรถ ด้านนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะพาเดินออกไปดูนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับไปกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นร้านอาหารหมดนะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องควบคุมนะครับ ควบคุมไฟนะครับ ห้องควบคุมไฟครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ นี่ครับเป็นลานจอดรถนะครับ โอเคก็เป็นลานจอดรถประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับไปกันต่อนะครับ ชั้น3ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเริ่มรีวิวจาก จุดนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับนี่ครับเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับร้านนี้ ไปกันต่อครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านชุด เสื้อ กางเกงนะครับ เสื้อแล้วก็กางเกงนะครับร้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าครับร้านรองเท้านะครับ เนี่ยร้านรองเท้า นี่เป็นห้องอะไรเอ่ยอ๋อ นี่เป็นห้องเครื่องเสียงนะครับเนี่ยเป็นห้องเครื่องเสียงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับห้องเครื่องเสียง อันนี้เป็นร้านทองนะครับร้านทอง ครับร้านทองครับก็จะประมาณนี้นะครับร้านทอง ส่วนนี้เป็น ป้ายอยู่ไหนอะ อ๋อร้านเกมนะครับ อันนี้เป็นร้านเกมนะครับนี่ร้านเกมของเราครับ ร้านเกมเราก็ ใหญ่อยู่นะครับ ไปกันต่อครับ นี่เป็นร้านอะไรเอ่ย ร้านออกกำลังกายนะครับนี่ เป็นห้องออกกำลังกายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ คือร้านอะไรครับ โอเคครับร้านนวดเฮ้ยไม่ใช่ร้านสีเปล่า ร้านสีครับอ๋อร้านสีครับอันนี้ร้านสี เนี่ยร้านสีเราก็จะประมาณนี้นะครับโอเคไปกันต่อครับ อ๋ออันนี้นี่ร้านนวดนะครับผมจำผิดนะเมื่อกี้อันนี้ร้านนวดนะครับ เนี่ยร้านนวด ก็จะเป็นเตียงเอาไว้นวดนะครับ โอเคครับผม ไปกันต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน ของเล่นนะครับ นี่ครับโซนของเล่นนะครับ ก็ โซนของเล่นก็ประมาณนี้นะครับ มีตู้เล่นนะครับ ก็จะเป็นการโยนบาสนะครับ เครื่องนี้ ก็มีตู้กดตังค์นะครับ แล้วก็ ห้องถ่ายรูปนะครับมีจุดไหนที่เรายังไม่ได้พาชมอีกนะครับโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ โอเคครับ เราจะขึ้นไปชั้น 4 กันนะครับ นี่ชั้นนี้ครับเป็นโรงหนังนะครับ เราจะเป็นโรงหนังนะครับ ชั้นนี้นะครับ โอเค เราก็จะเดินเข้ามาซื้อตั๋ว50 บาทเฮ้ยไม่ใช่80 บาท นะครับ ซื้อตั๋ว80 บาทแล้วเราก็จะเดินนะครับ เดินไปครับ นี่คือ ทางเข้าไปดูโรงหนังนะครับนี่ก็จะมีแบบรูปภาพนะครับ รูปภาพนะครับ มานี่นะครับเดี๋ยวผมพาทัวร์โรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์โรงนี้กันนะครับ เดินลงมาครับ เป็นยังไงบ้างครับ โรงหนังของผมนะครับ ก็ ถือว่าก็โอเคอยู่ใช่ไหมครับ พิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดไฟนะครับมันจะได้สว่างกว่านี้นะครับ โอเคครับเปิดไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เปิดไฟเดี๋ยวผมจะไปห้องฉายหนังกันนะครับ ห้องฉายหนังนะครับ พาไปห้องฉายหนังกันนะครับ นี่ห้องฉายหนังเราครับเดี๋ยวเราจะเปิดไฟ ฉายหนังนะครับนี่ จะพาไปดูครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จอหนังเราก็ใหญ่อยู่นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกโรงหนึ่งนะครับ โรงหนึ่งนะครับ โอเคครับเราก็มาถึงอีกโรงแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเปิดไฟเลยนะครับ เปิด จุดฉายหนังนะครับเนี่ยก็คือตรงนี้ครับห้องฉายครับห้องฉาย แล้วก็จะเดิน ไปตามทางครับ อันนี้จะเป็นห้อง VIP หน่อยนะครับ มีที่นั่ง VIP ครับ นี่ที่นั่ง VIP ของเรา นี่ที่นั่ง VIP อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบ ธรรมดานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งโรงของเรานะครับ ก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เราก็พาทัวร์ทั้ง เซ็นทรัล แล้วนะครับ พาทัวร์ทั้งเซ็นทรัลแล้วนะครับ
นะครับ ต่อจากนี้ผมจะพากย์ในที่ตัดนะครับ โอเคครับ ต่อจากนี้ผมจะพาไปเดินรอบเซ็นทรัลกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินรอบเซ็นทรัลนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว รับชมกันเลยนะครับว่าหลังเซ็นทรัลจะเป็นยังไงนะครับ แล้วข้างๆเซ็นทรัลจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ เราจะออกประตูนี้นะครับ นี่ เราจะพาไปเดินรอบกันนะครับ ถนนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลังเซ็นทรัลก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนหลังเซ็นทรัลนะครับ ก็ ตกแต่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสวยงามหรือเปล่านะครับ ก็ดูกันเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ จอดมอไซค์นะครับ รถจักรยานยนต์นะครับ ข้างๆเซ็นทรัลก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างเซ็นทรัลของเรานะครับ ก็จะประมาณ นี้นะครับ ข้างเซ็นทรัลนะครับ มาดูตรงหน้าเซ็นทรัลกันนะครับ หน้าเซ็นทรัลก็ จะประมาณนี้นะครับ หน้าเซ็นทรัล ทุกคนว่ายังไงนะครับ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ อ๋อแล้วก็เริ่มมีฝนตกแล้วนะครับ บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ถ้าเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย